ใครไปซื้อให้หน่อยดิ ใครมีรถอ่ะ
สวัสดีค่ะอยู่กับแอนนุกกี้นะคะ ก่อนเที่ยงวันนี้นะคะพี่ๆแม่ๆนะคะ ทำอะไรกันอยู่ในครัวนะคะ เพื่อที่จะ เตรียมอาหารนะคะเสบียงเนาะ เลี้ยงพวกเราด้วยกันเองนี่แหละค่ะที่มีกิจกรรมนะคะ ทั้ง ดำนานะคะนำทีมโดยลุงพลป้าแตนนะคะ ลุงเสือป้าสาและยูทูบเบอร์นะคะ อีกส่วนหนึ่งก็กำลังดำนานะคะ เร่งใส่ให้เสร็จทันในช่วงเที่ยง จะเสร็จหรือไม่ก็มาลุ้นกันนะคะ แต่ตอนนี้คือ
ฝีมือไหมคะอันนี้อะไรอ่ะ
นี่ค่ะ แคนตาลูปนะคะ
โอ้สวัสดีค่ะ
มีดก็มีแค่อันเดียวนะคะได้แย่งกันนะคะ
มีด พอดีว่ามีดมีน้อย
ปกติมีดอยู่ในรถไม่ใช่เหรอ
ปกติมี3 อัน
ปกติมี3แต่ว่า
มีสามอยู่ในตะกร้าหนึ่ง
อยู่ที่
อยู่นี่หนึ่งและหนึ่งนั้นไม่รู้อยู่ไหน
นานะคะอยู่ที่ตะกร้าที่กำลัง ถอนกล้านะคะแล้วก็ดำนาเนาะคือการ
ยังตามหาไม่เจอเมื่อกี้นะก็เดินไปตามหาอยู่ที่ตะกร้า
แต่ที่รถพี่เสือมีมีดอยู่
ถอนกล้าเนี่ยเขาจะมีการ ตัดปลาย
ตามมา
ยายสมอนไปเอามีด
นะคะตัดปลายของ
ไม่มีก็จะเอาลงหมดแล้ว
ต้นข้าวนะคะออกก่อนที่จะเอาไปดำนะคะก็เลยต้องใช้
อยู่ตรงข้างประตูมีอีกอันหนึ่ง
ประตูไหน
มีดเนาะ เอาไปที่นู่น2ก็เลยเหลือที่ครัว1นะคะ คือจะช่วยกันนี่คือต้องใช้มีดนะคะ
ก็เห็นเอาลงสองอันแล้ว
ยืมกันไปยืมกันมานะคะแล้วก็ต้องรอมีดทั้งใช้หั่นผัก
รอมีดค่ะรอมีดเนาะ จะได้เอาไปแช่เย็นจะได้เย็นๆ
ต่างๆ หั่นหอม หั่น
น้ำแข็ง
ตะไคร้
กำลังจะหามาอยู่
ไม่ต้องแช่แล้วก็จะขึ้นมาก็แช่
ขิงเอ้ยข่านะคะ หั่นตะไคร้ หั่นข่า เป็นเครื่องต้มยำในเที่ยงนี้ ก็ต้องรอกันสักครู่นะคะ แม่ดา
ก็รออยู่นะคะ FC รอไปก่อน
รอไปก่อนนะคะ รอไปก่อน สวัสดีทุกท่านที่เข้าชมดูคลิปนี้นะคะ ดูด้านในกัน นี่นะคะ เสบียง เดี๋ยวนกให้ดูเสบียงเนาะ เสบียง เครื่องดื่ม
ปัจจัยจะไม่คุยกันนะว่า
วันนี้รถน้ำแข็งยังไม่เข้ามานะคะ
เรามีมาดามือจะมาตั้งลบจอ
คือตอนนี้น้ำมันเย็นไม่ทัน เครื่องดื่มที่เราซื้อเมื่อวานนี้ก็ส่วนหนึ่งแบ่งไปที่นานะคะ แล้วก็เพิ่มใส่ตรงนี้ก็มีน้ำนะคะ แล้วก็มี น้ำอัดลมให้ทานด้วยนะคะ เครื่องดื่มก็แบ่งไปนะคะ แบ่งไปที่นู่นด้วย ตอนนี้มันเย็นไม่ทัน เพราะว่าน้ำแข็งยังไม่มา ต้องรอรถน้ำแข็ง
นึ่งข้าว เตาแก๊สเราก็ใช้
นี่นะคะ แน่นเอียดนะคะ เครื่องดื่มก็ขอบคุณคุณจอยไมแฮร์ด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ ผู้ใหญ่ใจดีของพวกเรา
ที่มือจากห้องมันเมียนแบบว่าคงที่เป็นบานเติมเต็ม
คือ
น้ำแข็งแล้ว
เลือกมาหลายๆน้ำ เพราะว่าถ้าเสร็จจากกิจกรรมการช่วยกันดำนาแล้วเนี่ย ก็จะลุยในส่วนของด้านหน้านะคะ ที่เห็นก็คือ อย่างที่ป้าทำคลิปไปนะคะ จะเริ่มลุยงานขององค์พ่อปู่นะคะ ทั้งเทพื้นนะคะ เสาตอหม้อต่างๆ จะเริ่มดำเนินการแล้วนะคะ อาจจะแบ่งกันทำในช่วงเย็นหรือว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะคะ เป็นต้นไป ซึ่งเครื่องดื่มเสบียงนะคะ ก็มี FC หลายๆท่านนะคะ ที่ผลัดสลับสับเปลี่ยนกันเนาะ ทำบุญด้วยทำโรงทานด้วยนะคะ ทั้งอาหารการกินนะคะ เครื่องดื่มนะคะ
หวนบ่
น้ำต่างๆเนาะ
หวนบ่
ก็สลับสับเปลี่ยนกันในแต่ละสัปดาห์นะคะ แอดเองก็ ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณด้วยนะคะที่
มีพริกแห้งไหม
ทำให้พวกเรานะคะ <laughs> อิ่มบุญแล้วก็อิ่มท้องนะคะ
ทอดใส่น้ำเด้อ
เนี่ยถ้าแบบ
จะได้อร่อย
มีแก้วนะคะ มีแก้วเราก็มีให้นะคะ อยู่ด้านในมีครบ
อันนี้เขาคั่วใส่เป็นป่นได้ไหมไม่ได้ต้องทอด
วันนี้นะคะ ดังฐานเนาะจาก
แต่
แม่ไทยบ้านนะคะ หนึ่งข้าวเป็นข้าวเหนียว
ก็ได้แซ่บคือกัน โอ้แล้วแต่สิโยนใส่เนาะ
โอ้
ป้าไหนบอกมะนาวก็ยืนบอกแต่ไม่ทำให้
บ่เห็นแล้ว
บีบมะนาวแต่ก็ไม่บีบยืนให้อยู่นั่นแหละ
ไม่มะนาวเห็นปาดอยู่ไหนนะ
กินได้ใช่ไหม
ก็โน่นไงรอตัวเองจนแม่ยืนอยู่กับที่อยู่
ที่มาดูนี่คือหิวใช่ไหม
เลยบอกกินได้ไป
ลุงให้มาถามเราเห็นกับเขาแล้ว
บอกแล้วว่ากินได้แล้วเนี่ย
ก็รอเสร็จนั่นแหละเที่ยงนั่นแหละมันถามซื้อ
โอเคค่ะ
ๆสิเฮ็ดหยังบ่ได้เหนียว
โอ้โห ดูจากพริก
ตอนนี้มันหอมแล้วหอมพริกนี่แหละ
ป้าไทยบ้านบอกจะบีบมะนาวให้เงียบ
นะพี่
หอมพริก
คนมันเยอะบีบได้ไงพี่เรา
เอาเนี่ยเป็นขวดนะไง
เสีย
เสียแล้ว โอ้โห
ไม่ใส่เหรอ
บ้าก็ตามสูตรเลย มากวนผมมากวนสมาธิเฉยๆแหละ
ไม่มีสูตรแล้วมั่วทั้งนั้นแหละ
น้ำมะนาว
ถ้าใส่น้ำคลองยิ่งจะอร่อย
ปิดท้ายด้วยน้ำมะนาวโอ้นี่ก็พอดีแล้ว
ใส่อะไรนะเมื่อกี้นี้
ค่อยบีบเติมทีหลัง
ท้ายยังเหลือ
สีเหมือนน้ำมะนาว
น่าทานมาก
อู้แสบเลยปะ
อืม
อาดว่ะ
นี่แหละนึ่งข้าวเป็น
ใส่เลย
ถังเลยวันนี้
ยวก
เรียโอ้โห
อู้แสบเลยปะ
ยวกไปเลย
อร่อยมากเลย
เยอะเยอะ
นู้
มีต้มปลาใช่ไหม
ฮะ
ต้มปลาอย่างเดียวใช่ไหม
ต้มปลา
เดี๋ยวตำน้ำพริกกะปิเอ้ยไม่ใช่น้ำพริกปลาทู
โอเคกินได้ใช่ไหม
ได้ดี
มีน้ำ
ฝืนๆหน่อย
มีน้ำพริกปลาทูด้วยเหรอคะ
ชิมเลยมารู้ก็เป็นเชฟเหมือนกัน
ตอนแรก
ไม่เป็นไรเอาเลย
แบ่ง
เอาตามเอาสูตรใครสูตรมันเลย
หน่อย ไม่ใช่ของพี่มั่วกินได้คนเดียว
พอดีแล้วแหละ
โอ้ยอย่าเว่าอะไร
ชอบเค็มชอบเปรี้ยวเติมทีหลังเอาโอเค
น้องชิมให้หน่อย
ก็เอากลางๆไปเลยไม่
พี่จะบอกว่าจะใส่มะนาวหน่อยไหมเพราะว่าเผื่อทางนี้เขาไม่กินเปรี้ยวหรืออะไรลองชิมให้หน่อย
เอ้าเจ้าของเห็ดยังบ่มั่นใจเจ้าของ
พี่รู้แต่บอกทางนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพี่จะเพิ่มเอง
ไม่มั่นใจตัวเอง
อันนี้ช้อนหรืออะไรไหม
อ่ะพี่เสือต้องจัดเลยพี่ จะได้ชัวร์ หนูว่าอร่อยแหละ
ใส่
มันยังไม่ครบเลยนะมันยังไม่
กลัวอะไรไม่มั่น
พอแล้ว
อยากจะใส่น้ำปลา
เบิ่งขอสิหาแนวตีนี่
พอแล้ว
ขายแก้วมีขาย
ใครชอบเค็มชอบเปรี้ยว
ไม่ได้ขอทำกับข้าวก่อนเขาจะกินนี่นั่นมันเป็นของเสริม
ชิมได้หลาย
เค็มอีกหน่อยเปรี้ยวอีกหน่อยไหมหรือยังไง
โอ้ทำใหม่เลย
ชิม
โอเคแล้วแหละ
โอ้พูดได้สั้นๆว่าโอเค
ก็โอเค
ค่ะ
นี่นะอร่อยแล้วเนอะเวลานั้นน่ะ
อร่อย
เบิง
แซ่บบ่แซ่บก็ย่องไปก่อนแล้วเว้ยเราบ่ได้เฮ็ด
เดี๋ยวผมมีคนเห็นกิน
แม่น
แต่เมื่อวานอร่อยจริง
แต่วันนี้อร่อยหรือเปล่าไม่รู้นะ
เมื่อวานอร่อยมาก ต้มเอียงนะ ต้มแซ่บ
ไก่
ต้มแซ่บไก่
อันนี้ก็ต้มแซ่บปลา
อร่อย
โอเค
พริกเผ็ดพอไหมนุเอาพริกอีกไหม
แซ่บดี
มาแล้วนี่ก็ได้ บางคนไม่กินเผ็ดเอากลางๆไว้
ใครอยากเผ็ด
โคลกโคลกให้ดูหน่อย
เอาดิมันต้องใช้ทำกับข้าวเลยแหละไอ้นั่น
โคลกให้ดูหน่อย
ฮะ
โคลกให้ดูหน่อย
คืออะไรเนาะ
โคลก
โคเลโคเล
โคเล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะ ละลายหมด
คือไม่อยากให้มันจะคาว
โอ้กิน
เตะหมูกเลย
ก็ลุงก็ให้บ่าวนุนะคะ ขึ้นมาถามทีมแม่ครัวนะคะว่าทำอะไรกินในช่วงเที่ยงนะคะ ก็ข้าวกำลังนึ่งนะคะนึ่ง แล้วก็มีเมนูต้มยำนะคะ ปลานิลแล้วก็น่าจะมีลูกเห็นมีป่นน่าจะมีป่นปลานิลด้วยนะคะ มีถั่วด้วย คาดว่าน่าจะ คิดว่าจะทำป่นปลาทูด้วยนะคะ
ยัง
ป่นปลาทูแล้วก็มีถั่วด้วยค่ะตำถั่วไหมคะ
ทอดปลาทูเหรอ
ทอดปลาทูกับตำถั่วไหมคะ
ไม่ตำถั่วหรอกต้มผักนี่แหละ
อ๋อจะต้มเนาะ ต้มจิ้มแจ่ว
เพิ่มอะไรอีกนะโอ้
อร่อย
ถึงกับต้องชิมกัน4 คนนะคะ
ใช่
พี่รอมพี่โอ
นะฮะ
พี่เสือ
บอกเลยว่าแกงหม้อนี้น้ำน่าจะหมดนะทุกคน
บ่าวนุ สี่คน ถ้า4 คนบอกว่าอร่อยนี่คือ
พี่อนุวัฒน์บอกให้น้ำเยอะๆหน่อยแต่ไม่ได้แค่นี้เอง
ไม่มีใครอวยใครแล้วค่ะ คืออร่อยกันทุกคน หนูดูนี่คือสีสันจากที่ดูแล้วคืออร่อยแน่แซ่บแน่นอนนะคะ ข้าวก็พร้อมเนี่ยนะคะภาษาก็ขึ้นมาแล้วนะคะ นี่พี่ชัยก็ขึ้นมาแล้วค่ะ แสดงว่า น่าจะ เสร็จกันแล้ว
ไม่มีมีดก็เลยนั่งคอยทำกับข้าวเสร็จก่อน
เอาอีกแล้วครับรีวิว หวานไหมคะ
ข้าวยังทำไปเรื่อย
อันนี้ก็รอมีดนะ อย่างที่นุกบอกในต้นคลิปนะคะ ก็คือมีดมีอันเดียวเนาะ
ๆรอมีดมีดเดี๋ยวไปเอามีดมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเขายังไม่
คลึกครื้นกันนะคะ โอ้ ตอนนี้รถน้ำแข็งก็มาส่งพอดีเนาะ ดีเลยเครื่องดื่มเราจะได้เย็นๆนะคะ จะได้ ทุกคนที่ดำนาแล้วก็เตรียมที่จะ standby ทำงานที่องค์พ่อปู่นะคะ เนาะ จะได้ทานกันทุกคนนะคะ วันนี้ เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตให้ฟังนะคะว่าหลังจากที่ลุงแล้วก็พี่ๆขึ้นมานะคะ จะทานข้าวก็คือน่าจะเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศเหมือนกับ โฮมกันกินข้าวนะคะ อยู่กันหลายๆคนแล้วก็ทานข้าวพร้อมกันในช่วงเที่ยงๆนี้นะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ได้รับชมกันนะคะ อย่าลืม TP Skin ด้วยนะคะ @TPSkinOfficial นะคะหรือโทร 0927947526 นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ให้แกไว้เลยให้แกไว้เลย